ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກທ່ານເນາະ ຄລິບນີ້ເຮົາຈະພາທຸກທ່ານໄປຮັບຊົມການວິຖີຊີວິດຂອງການຫາກິນເນາະ อยู่ตามป่าเนาะ อยู่ตามป่าตามดง ตอนนี้เรากำลังจะไปหาหากินขุดแมงจีนูนเนาะ แมงอีนูนหั้นนะ แมงขนูนเนาะ หรือว่าบ้านเราเขาจะเอิ้นว่าแมงขนูน อยู่ที่ป่าบ่อนเก่าบ่อนเคยแหละพี่น้อง อยู่ป่า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราก็ภารกิจเราก็คือหาขุดแมงขนูน หาขุดแมงขนูน เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ เราก็สิพาทุกคนไปรับชมกันเลยเนาะ วิธีหาของมันเนาะ ว่ามันสิอยู่ในไสเนาะ ของแมงอีนูนแมงขนูนเนาะ รับชมกัน แมงขนูนนี่มันก็จะอยู่ตาม ตามเงาไม้เนาะพี่น้อง ตามเงาไม้น้อยหั้นนะ เงาไม้น้อยๆเนาะ เราสิพาไปหาเบิ่งเนาะ ว่าสิเห็นบ่เนาะ ตามเงาไม้น้อยๆมันจะมีขุย ขุยขึ้นมาเนาะ ขุยเด้พี่น้องนี่นี่มันจะอยู่แบบนี้พี่น้องเด้เด้เด้นี่เด้มันจะอยู่แบบนี้เนาะ มันจะเป็นขุยมันจะอยู่แบบนี้ เป็นรูอยู่แบบนี้แหละ แมงขี้นูนนี่เนาะ มันจะอยู่แบบนี้ เราจะขุดลงไปเนี่ยมันจะอยู่บ่เลิกเนาะ บางตัวมันก็จะมีสองตัวซ้อนเนาะ บางรูหั้นนะพี่น้อง ว่าผิดเนาะ บางรูมันจะมีสองตัวซ้อนเนาะ เราจะหาเบิ่งอีก เราสิรอให้เพิ่นมาขุดเบิ่ง ว่าเราสิรอหาเบิ่งท่าเพิ่นแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องนี่นี่รูอยู่นี่พี่น้องนี่เด้เด้มันจะอยู่ตามเงาไม้นั่นนี่เนาะ เงาไม้น้อยๆเนาะ มันจะอยู่กำลังเพิ่นกำลังสิขุดเบิ่งนะพี่น้อง จะมีจักโตเนาะขุยนี่ไอ้ขี้นูนแมงขนูน มันจะอยู่ตามนี่แหละ
ก็คือบ่เห็น
เห็นบ่ฝากติดตามรับชมกันพี่น้อง สิได้น้อยได้หลายเนาะ
บ่เห็นซ้ำ
ไปทางใดเลยฮูมันคือบ่เห็นล่ะ
บ่เห็นแล้ว
นู่นน่ะเสียซะมันฮู้นะได้บ่
มันจะหักมันก็
เจอหักไม้เลยหักไม้ก็หักง่ายๆขุดต้องแหย่นำดอกถ้าบ่แหย่นะฮูมันเสียติดตามรับชมกันได้บ่พี่น้องลุ้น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 นำกัน มีบ่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วมันหักไหม
เจอหักไม้
อืม
อืมนี่โตหนึ่ง
ใส่อีก
ได้คุยหนึ่งเนาะนำมานำมาเอาพี่น้องมาเบิ่งรับชมกันพี่น้องในหน้าที่ลายนี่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 คุยหนึ่งนี่มันจะอยู่ตามเงาไม้นี่น้อยดอกอยู่ป่าอยู่ดงก็มีแต่แต่ยุงแต่หินดอกพี่น้องกินยุงหินหลาย
เรียบร้อย
เดี๋ยวได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องให้พี่ชายเบิ่งอีกไปวะมันอยู่ทางไหนวะคุยหน่อยวะนี่นี่คุยหนึ่งนี่นี่เด้คุยหนึ่งนี่อยู่ในเงาฮะ
อันนี้
อันนั้นก็แม่นนี่ก็คุยหนึ่งอันนั้นก็คุยหนึ่งนี่ก็คุยหนึ่งนั่นแหละโอ้มีแต่ยุงล่ะพี่น้องยุงเพิ่นกำลังขุดอยู่พี่น้องคุยที่สามเนาะตัวนี้คุยเป็นคุยที่สามกำลังขุดมีแต่ยุงหลายพี่น้องโอ้ยยุงกินถ้าบ่เฮ็ดอันนี้ปิดมันแห้งกินหลาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกแล้วตัวหนึ่งอืม
นี่ขนุน
แมงขนุนพี่น้องขนุนได้คุยหนึ่งต่อไปเอาละคุยต่อไปได้บ่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนติดตามเด้อติดตามเบิ่งเนาะว่ามันสิได้หน่อยได้หลายนะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้หน่อยได้หลายเนาะหลังจากมื้อที่แล้วนะเฮาได้ เจ็ดสิบแปดสิบโตเนาะมื้อนี้เฮาสิได้จักโตฝากพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเด้อทุกท่านฝากติดตามเนาะว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลาย
ถึงแล้ว
ถึงอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืมโตโตหนึ่งฝากให้ทุกคนติดตามนะพี่น้องเอาเรื่องเฮาสิเฮาสิไปหาเลาะเบิ่งฮูใหม่เนาะขุดขี้นูนนี่นะแมงขี้นูนแมงขนูนฝากทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องหาวิธีหาอยู่หากินอยู่โคกอยู่ป่าต้องหาแบบนี้ละพี่น้องถ้าบ่หาแบบนี้คือสิบ่ได้กินดอกเนาะสายตาก็ต้องเลี้ยวหาคุยหาหยังมันกล้องก็อาจสิบ่ได้แนมปานใดเนาะพี่น้อง ต้องสายตาดี สายตาบ่ดีคือแม่นจบบ่ได้กิน เฮาก็ได้เลาะเลาะขุดมาละลายเติบแล้วพี่น้อง เฮาได้อีกสองตัวนี่พี่น้อง สองตัว สองตัว สามตัว เพิ่มเข้ากัน เพิ่นกำลังขุดอีก
บ่เห็นซะ
เพิ่นเห็นหูใหม่ บ่ได้ซะ โอ้โห มีแต่ยุงหลาย ยุงยุงยุง พาพี่น้องเลาะป่า หาขุดแมงขนุน ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ยุงก็พอยุงเนาะ บรรยากาศข้างๆนี่มีแต่ป่ารอบๆเลยนี่ ป่าหลายหลายยุงก็หลายหลายพี่น้อง โคตรว่าหลายเลยยุง แดดอีก มื้อคืนนี่ก็ฝนตกอยู่เนาะพี่น้อง ลมลม ลมแรงขนาด เราสิขุดเบิ่งพี่น้อง เราสิพักขุดเบิ่งนี่สิได้บ่ได้ อีกตัวหนึ่ง อื้อ ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้ว ถึงอีกแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง กลัวสิได้ตัวหนึ่ง โอ้พี่น้อง ตัวหนึ่ง สองตัว บวกกันเป็นสองตัว โอ้ ไปแล้ว นำเพิ่นไป หลังจากไปขุด หลังจากเราขุดแมงขนูนมาเนาะ เรามาตึกแหเนาะพี่น้องว่าขุดแมงขนูนมันบ่ได้หั้นนะพี่น้อง ได้แมงขนูนสาวโต สาวเจ็ดโตเนาะพี่น้อง มาตึกปลาว่าลองเบิ่งว่าสิมานบ่มานพี่น้อง มาติดตามรับชมกันเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา มาติดตามรับชมกันเลยพี่น้องนี่ สิได้บ่ได้เนาะ ตึก
มันวิทย์อันนั้นแหละ มันบ่อยากถือ เออเบื่อมเลย
ได้บ่ได้พี่น้อง รอลุ้นกัน ปลาตัวน้อยตัวใหญ่นี่ ปลาดุกน้อย ตัวหนึ่ง ถึกบ่เด้
นักเบื่อม
สิได้บ่ได้นะติดตาม ถึกบ่ มีแต่ขี้ตม บ่หมานอีหลี โตเดียวโคโล ขุดแมงขนูนก็บ่ได้ ตึกปลาก็ตึกตัวเดียว ที่ได้หน่อยได้หลาย มื้อนี้ถือว่าบ่หมานปานใดเนาะ ปลากระตึกก็บ่ถึกนี่พี่น้อง โอ้ สองโตเขาเลาะ ขุด ขุดแมงขนูนก็บ่ได้
ไปเกาะมาได้บ้าง
แมงขนูนได้ ได้ขนูนซาวโต ซาว ซาวกว่าโต ปลดแหอยู่เนาะพี่น้อง น้องก็บ่ใหญ่ แหของพี่น้องปลดอยู่ ตึกบ่ได้ แหของอยู่พี่น้อง ปลดปลด ทำการปลดจะจับ ปลด โอ้ นี่สาเหตุมันเป็นแบบนี้แหละนี่ นี่จอมแบบนี้พี่น้อง จอมเขาเรียกว่าจอมมะแข้ง มันมักเข้า มันมักเข้าตามัน จังซี่ละ ปลดยาก เฮาก็ปลดแหเรียบร้อยได้นะพี่น้อง ตึกใหม่ได้บ่ได้ เบิ่งดู ได้บ่บาดนี้ก็ได้
โอเค
ถึกบ่เด้ ถึกบ่ นี่แต่ขี้ตมบ่จ๊ะ เอ้ยปลาดุกปลาดุก ปลาคอดุกปลาคอดุก ปลาคอดุก ถึกแล้วถึกแล้ว
ตั้งแต่ปากกระเดิด
ปลาคอดุกพี่น้องปลาคอดุก เอ้า เอ้า บ่เอาบ่เอ้า
ไม่มันลงมา
<laughs> อาโก มันไปครับ บ่ได้จ้ะพี่น้องมันออกไปแล้วนี่ ได้บ่ได้พี่น้องเบิ่ง ตัวนั้นตัวใหญ่ ได้บ่ โอ้ คือสิหลายตัวอยู่ดอกนะพี่น้อง คือสิได้หลายตัวอยู่ดอก
นวลจัด
โอ้ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ปลานวลจันทร์พี่น้องได้หลายตัวอยู่ สองสี่ห้าตัว หกตัว อือหือ นี่หนึ่ง เอ้า เอาไปอีกชะเนาะ คือว่ามัน ไปเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เพื่อที่ได้แต่ละตัว ตึกก็ได้ น้องธรรมศาสตร์
ใหญ่เฉย
หนองธรรมชาติใหญ่ๆซั่นนี่แหละพี่น้อง หนองธรรมชาติปล่อยธรรมชาติ อืม นั่งตากแดดฮ้อนฮ้อน
เราไปอยู่ข้างนอกก่อน
เพิ่นก็ไล่ๆไป ถึกบ่ถึกอีกแล้วลองเบิ่ง ได้บ่ได้พี่น้อง ปลาดุกถึกบ่ปลาดุกปลาดุก ถึกแล้วเพิ่นปล่อยไปเนาะ อืมหลายๆเติบเติบอยู่พี่น้อง หลายเติบอยู่ บาดนี้เต็มแหบาดเมื่อกี้นี่ เต็มแหเลย เต็มแหพี่น้อง ใช่เลย มาเอ้ย เอา มันตัวน้อยหลาย จะปีนเผาเลยใช่บ่ เฮ้ยจก โอ้ย เอาลงขี้ดินโดด อืม บาทนี่คือขี้ยาเนาะพ่อบอก
อืม
จบบาทนี้จบ
ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ
จบ
ฝากกดติดตามกด like กด share กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเราเนาะ